แต่ก็ยังเชื่อมั่นในผู้สะกดรอยไว้ผู้สะกดรอยไปกระทืบทุกตัวเลย
เออกูของกูก็ถือตัวบางมากเลยกูโดนตบ
ดูเหยี่ยวกูกองพันเหยี่ยว
มองไม่เห็นเลยอะไกลเกิน
น้องทีน้องพี่กองพันเหยี่ยว
ไกลเกินไอ้เหี้ย เฮ้ยกองพันเยียวว่ะ
มีสกาเลตลอตปะเนี่ยมีวะเนี่ยเห็นปะเนี่ยแบบดูกูกองพันเหยี่ยว
เฮ้ย
เฮ้ย
กรีฟ
รักพ่อนี่หว่า
นกปิกาปู
ลุงไม่มีเหี้ยดีๆเลยว่ะน้อง
โอ้
ไปเถอะ ผิดหวังว่ะไปโบสถ์ด้วย
ขอบคุณมากลงแค่นี้ผมก็มีเวทสายฟ้าแล้ว
เอาเวลแล้วก็ไปเจอตัวไอเจนเลย
สายฟ้าทะลุม่อนนี่
ไอ้มอนเสียใจดิทะลุมอนทำไมวะ
ไอ้ม่อนก็ตูดบานไงโดนทะลุม่อน
ไอ้มอนเจ็บตูด ใช่
เฮ้ยไอ้เหี้ยแต่ก็ต้อง
เก็บหินแล้วกันไม่รู้
อาวุธก็น่าสนว่ะไอ้สัตว์ กูไม่เอาอัพอะกูเอาอาวุธอะอาวุธก็น่าสนเหมือนกันคืออะไรไม่รู้
อาจจะ เวลไอ้เหี้ยไม่เป็นไรหรอก
ดาวตกแห่ง เอเดนคือเหี้ยดาวตกแห่งเอเดน ลองดิ <laughs> แบบไอ้เจ็ดโดนเตะ
เอ้ย
เอ้าโดนแก๊ปอีก
กูเสกดาวตกมาแล้ว
ไอ ไม่ใช่เอลเดนดิมันเอลเดอร์เปล่า
อ้าว ไม่รู้อะ
อืม
นั่นตรงเอลเดอร์เปล่าไอของท่าของเอลเดอร์หรอก ของไอเฮียมังกรสัตว์สไลด์แห่งเอลเดอร์
วู้ โอ้ยตีกูเลยเฮีย
นี่ตายซะเยี่ยมมันเตะหัวไอสัตว์ปัญญาอ่อนมันนี่กูเสกพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ให้
มันเป็นแสง มันเป็นแสงเอลเดอร์บีดเนี่ยไอ้เหี้ย
ใช่ก็กูอะ
เออแสงเอลเดอร์เอลบีสกิลมันปัญญาอ่อนมาก
อันติกูเองอะ เฮ้ย รู้สึกไม่คุ้มเลยเอาเฮียนี่มาโอ้ยโอ้โห
อะไรอ่ะ <laughs>
อ๋อตรงนี้
เออมันขึ้นมาไงวะ
ดูดนม ตรงนี้ไอ้เจ็ดมึงต้องโดดมานิดนึง นี่เนี่ยเห็นไหมปะ
ไหนวะ
เห็นไหมปะ
ต่อยมาเมื่อกี้แล้วก็ไหลเดินเดินไหลลงมาเออ
<laughs> ท่านล่วงนะไอ้สัตว์
<laughs> เรื่องนะไปไปไป
ไปเอาไอ้นี่เลย
ไปงัด
นี่ไปเอาเดี๋ยวไปตีนี้ก่อน ไปตีแมลงโม่อะได้อยู่แล้วมั้งไหวอยู่แล้วมั้ง
หายตัว หายไป เสริมเวทไฟฟ้า
โอ้ตรงกูแมลงสาบเต็มเลยวะ
วิ่งเข้าวงก่อน
มันดาบใหญ่ป่ะเนี่ย
เข้าง้าวไปเข้าง้าวไป
มันดาบใหญ่ป่ะ
ดาบใหญ่ไปนะก็เล่นดาบใหญ่ก็ได้
อ้าว
อ้าว
หมาป่าเดียวดาย
มีดหรอกเหรอก็คิดว่า
ไป
ดาบใหญ่หาย
ตรงกูมีฮิวตรงกูมีฮิวตรงพื้นกูวางฮิวไว้อยู่
มันจะกระโดดมาเฮ้ย
ระเบิดนะ
มอง แต่ก็เกิดไงน้องวางแผนแล้ว
ไอพี่จ๋าลุ ม
หายไป
ลุม ลุม ลุม
หลุมอยู่หลุมอยู่ตายแล้วเหรอ
ตายได้ ไอ้เหี้ย
เออ
สู้หมาไงอะ
นั่นดิ
พวกเราโคตรกากเลย
ก็มา ม้าหมูเหี้ยซื้อพลังกายแล้วกันเอามากระโดดหลบดีกว่าเอากระโดดเอ๊ะ
ใช่
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
แล้วทำไมมันไม่มีประตูมา
เฮ้ย
แดนเซอร์ไอ้สัตว์
พ่อ
เจียน
what
โย
เจียน กูไม่มียาเอ้ยเรา
ยาโดนดียาลียาลี
มันมีย้ายเลยนะ
สูงอายุ
แดนเซอร์มาจากไหน
bro
เฮียดันเจียนดันเจียน
พี่ชายแม่งเซอร์ไพรส์กู
มันมาเต้นใส่กู
อยากดันเจียนซ้อนดันเจียนมาเนี่ยเลดเกตนี่นะตัวนี้ไอตัวนี้มันเคาน์เตอร์ได้ป่ะเนี่ย
มันเต้น ได้ได้ได้กูว่าได้
ลองแล้วกัน
ไม่ได้ไม่ได้มันเป็นแก๊งกายภาพ
มันเป็นมอนแบบแค่ตัวแบบโอ้โหกูเห็นแต่ตูดมันไอ้ <laughs> เหี้ยตูดมันไม่หยุดเลยตูดมันดำกูเห็นตูดมันไม่หยุดเลย
เอ๊ะ มันเจ้า
ลงมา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 
เฮ้ยตีตูดมัน ตูดมันใหญ่อย่างวะ
มึงเห็นเวลาแบบมันสายเวลาไอ้เหี้ยตูดมันขยับไปโคตรเหี้ย
Big ass ชี
ตูดมัน
big ass ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันไอ้นี่ไม่ได้วะ
อืม
บล็อกไม่ได้วะงั้นก็ ยัดตูดเขียวดาบ
โอ้
โอ้ยเหี้ยมันมาโฮซัปโปเลยกูสัส
หิวอยู่หิวอยู่มา
โอ้อะไรอะ
เฮ้ยมันจะดับเบิลมันจะคิริโตะแล้วเพื่อน
โอ้ โอ้ โอ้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 คือพ่อมึงไงไอ้สัตว์โอ้ โอ้
มันจะเป็นคิริโตะระวังให้ดีไอ้เหี้ย
โดนของเด็ด
แม่งวนกูไม่หยุดเลยเฮีย
เฮ้ยอะไรเอ้ยม
เฮ้ยมันจะระเบิดพลังมันจะระเบิดพลัง
โอ้
ันพ่นควันดำ ตรงกูมีเขตศักดิ์สิทธิ์อะ
โอ้โหตูดตีแล้วตูดมันเด้งด้วยสัตว์
โอ้ กูบอกแล้วตัวมันเด้งไอ้เหี้ย
<laughs> จริง
มันล้มมันล้มมันล้ม
แอนิเมชันข้างดี
เออ
ไม่ทันหน่อยอะ
อืม
ล้ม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 มันล้มอีกรอบนึง
อืมโอ้ไอ้ตูดแม่งเด้งจริงเลย
กูบอกแล้วตัวกูอะใช้ดาบสั้นกูต้องไประยะใกล้กูเห็นตูดมันเด้งไม่หยุดเลยเฮีย
ล้ม
ไอ้เหี้ยแม่งเออ
เอ้ย สั่นดูดิ
สั่นไม่หยุดเลยไอ้สัตว์แม่ง
ระดับนักเต้นผู้เย็นเยียบ
นักเต้นตูดงามไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย โอ้ยได้ทอง
เฮ้ยมันให้ของ
โอ้ย
ด้วย
วะ
ทอง
ไม่เห็นได้ทองเลยอะ
เมื่อพ่ายแพ้จะลุกขึ้นมาอีกครั้ง
ของกูได้ทอง โอ้โหไอ้เหี้ยทาชิยากาเลไอ้สัตว์เอามาดิไอ้เหี้ย
ไม่ได้เงินสองรอบไปด้วยไปดีกว่า โดนม้าจัด
แน่นอนกูว่าโดนอยู่แล้ว
โดนมาโมไอ้เหี้ย
โดนของใหญ่อะเจอม้า
เดี๋ยว เดี๋ยว
โอมาทีรีมัมเบล
ขากุ้งฮะ อ่ะกินเถอะละ
ไป
เฮ้ยเล็งกูเลยเหรอ พ่อมึงไงเหี้ย
โอเคได้ศักดิ์สิทธิ์นะ
มันส่งมอบความรักให้ทุกคนไอ้เหี้ย
อ่ะกูโอเคได้ศักดิ์สิทธิ์ละ
โอ้ยไม่โดนกูหลบได้
ไม่โดนไอ้เหี้ย โอ้ยไปไหนไอ้
โอ้ยลมอีกแล้วว่าท่านี้หลบยาก
เป่า
โอ้ไอบินเลยวะ
มากเลย
มันจะช่วยอีก
มันเหมือนแค่แบบจะสาดทรายเลย
โลแตกเลย
โอ้ โอ้โหอ้ายแม่งเอวอ่อนจัด
โดนหมุนตัวไอ้
พี่จ๋า
มันจะเป่าลมใส่กูปะเนี่ย
กูโยนหินอุ่นได้นะ ตรงกูมีฮิวสอง
ไอ้
โอ้
ระดับเลย
นั่นแหละ
ตรงกูมีฮิวอยู่สองระดับเลย
มันไปหามึงแล้ว
เว้ยไม่ทันเลยวะ
มันก็อยากได้หิวจากมึงนะเว้ยเจ็ด
ไม่อยากได้ไม่ให้หรอก
เมแตกโอ้
เฮ้ยเลือดแตกเลยวะ
เฮ้ยมันจะระเบิดพลัง
อุ้ยล่วง
เฮ้ยสายฟ้าเฮ้ยมันชาร์จมันชาร์จ
เอ้ยมึง
เฮ้ยมันแพ้สายฟ้าจริงด้วยไอ้เหี้ยโดนสายฟ้าที่แม่งเจ็บเลย อุ้ยมันฟาดกูคุย เออ ไม่โดนไง
เดี๋ยวเลือกไปเลือก โอ้ยไอ้
ไม่โดน หายไป
กูฮิวได้นะมาตรงกูอะ
โอ้
เฮ้ยมันมาแล้ว
มาหมูมันใช้มาหมูแดด
ตรงกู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 มา
อ้ายอย่ามาชนกู
โอ้ย
ตรงกูมีทั้งเขตแดนศักดิ์สิทธิ์ไปทั้งหินอุ่นอะ
โอ้มาหมู
ไปไงอะมามูมาเล่นกูอยู่อะ
โอ้อะไรวะเนี่ย
โอ้โห
โอ้โอ้
หลบไงเนี่ย
กระบะความ
อันนี้ต้องกระโดดเอาอะว่า
มันมากูแล้ว
ตรงกูมีหินอุ่นเต็มเลย
มามูกระโดดมาแล้วเว้ย
โอ้มาหมู เฮ้ยสวยดิ
เฮ้ยล้มล้มล้มเจาะ
ยิงกันยิงกัน
กูขอเจาะหำเลยอืม
มึงเจาะมาหน่อยเออ
โอ้
กูว่ากูต้องเก็บอันติไว้ตอนที่มันวิ่งวะ แล้วก็รอกดให้อ่ะ
เฮ้ยแขนมันงอกแล้ว
ใส่สองแล้วใส่สองแล้ว
โอ้ยมันเอาเรื่อง
มันเวนอมแล้ว
มันแปลงร่างแล้ว
โอ้
เฮ้ยมันยกล้อ
โดนด้วยเหรอไอสัตว์อยู่ไกลขนาดนี้
ย
เดี๋ยวกูฮิวให้มาอยู่ใกล้กู
พี่
อยู่ใกล้แล้วแต่มึงโดนจัดเลย
มาอยู่ใกล้กูกูฮิวให้
โอ้อะไรวะนะ
มันพูดไม devil trigger อะไรสัตว์โอ้ย
โอ้
โอ้โมปาดึงเติมทำไม
แต่กูมีหินอุ่นกูโยนหินอุ่นให้แล้ว ตรงกูตรงกูตรงกู อ้าวไม่มีมานา
โอ้อะไร โอ้อะไร
ล่วง
มันโอ
มันโดน้ดาบจรัสยิง
ยมันล่วงหรอ
กูฮิวได้กูฮิวได้กูฮิวได้
เหี้ยอะไร
กูฮิวให้ หอกว่ะ
ตกก่อนจะตาย อ้าวพี่ขอโทษพี่
โอ้มันเอามือจับไม่หยุดเลยมันจับแบบบรรยาย โอ้เด้งเลย
เอฟเฟกต์ใหม่อะไรไม่รู้
โอ้
เดี๋ยวกูกินให้ไอ้เดี๋ยวกูกินให้กูกินให้
โอ้กูกินแล้ว
ไอ้ทาอยู่ไกลไปว่ะ
มันล็อกขากูมันล้ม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 
มันล้มมันล้มแทงแล้ว
เอาเลยแทงเลย
เออ
โอ้ หลม
เลือดออกเลือดออก
ไอ้เลือดแตกแล้ววะ
แต่เลือดออกแม่งเบามากเลยโอ้ย
โอ้ โอ้ ไอ้เหี้ยมัน
หลบนะ
devil trigger
หลบนะ มึงโดนปาดนะ
มันไล่จับไม่หยุดเลย
โอ้โอ้
โอ้
ตัวอย่างพิวไอ้เหี้ย
โอ้ยท่าครัวเลยท่าหาเลยเนี่ย
ลุกขึ้นมา
เฮ้ยอุมามุส
มานี่มานี่
ท่า
เมะมาแล้ว
มานี่มาอยู่กูมาอยู่มาอยู่กู
จริงอะ
ไม่ได้ กูหลบอยู่ พ่อกูอีกแล้วเหรอ
วิ่งหายทางไม่หยุดเลย
นี่ค่อนข้างชีวิตดีอะ
โอ้
กูหลบได้
ดีนะมิโล
อ่ะ
ดีนะมิโล
ถ้ามันครึ่งถ้ามันครึ่งแม็กไอ้สัตว์ มัน devil trigger เว้ย
มาแล้ว
มันเอากูอยู่ไอ้เหี้ยมันจะจับกูไม่หยุดเลยสัส
กูไม่มีของใช้นะหมดละเกลี้ยงแล้วเนี่ย
โอ้
ทุบนะ
ไม่โดนไง
มันชาร์จอ่ะเฮ้ยล่วงมันล่วงพอดี
โอ้แล้วขากู
เฮ้ยโอ้โหมันหลอกอีกไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งทุบกูเจ็บว่ะ
มันเล็งกูอยู่อ่ะเพื่อนกูกดบล็อกรัวๆเลย
กูตีอยู่ โอ้
โห
โอ้ลม
รู้ไหม โอ้ยโอ้ยไอ้
เดวิดเกอร์วะ
สงสารละโอ้ย โอ้
เหี้ยแม่งโอ้
โอ้
ย
กูฮิวได้กูฮิวได้กูฮิวได้มึงลุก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 
ลุกแล้วแล้วก็
ไอ้แปดไม่ได้วะ
กูไม่ได้สัตว์
มันจะกระทืบเท้าป่ะ
ไม่เป็นไรมันเก็บแล้ว
หายไป
เอ้ยมันยกล้อหรอวะ
โอ้ โอ้ย
พยายามตี
ล้ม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 
ล้ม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 
ไปอยู่กูตีไปอยู่
มึงตายสัตว์
ล้มมานี่มานี่นี่กูฮิวเองกูฮิวเอง
จ้วงไอ้สัตว์เอ้ยหมาย้อน
ตายตายตาย ไก่บิน
สองรอบเว้ยสองรอบ
easy ไหวอะ
<laughs> เขย่าอกเลย
ไม่มีโล่ไม่มีโล่ไอ้เหี้ย
พวกกูมีเหล้า
เออชนะบอสรัวๆเลยวะหรือว่าเกมที่นี่มันง่ายไปวะเฮ้ย